แล้วมากับสูตรนี้ไม่เคยพลาดแล้วคูณ2โอ้โหโคตรงาม งามกว่านี้ไม่มีที่ใดแล้วครับผมรู้อะไรไม่เท่ารู้อะไรครับผมรู้มือครับผมแล้วไปที่60,000แล้ว เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมมังกรแห่งโชคลาภกันนะครับผมมา ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนิดนึงเลยว่าเป็นยังไงนะผมตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มาครับผมมา ลุยกันก่อนดีกว่าตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณที่เราเปิดให้ดูกันเมื่อกี้นะครับผมเรามา แล้วคูณ15เบาๆไปก่อนนะครับ ไปครับผมขอ10ขีดเลย ไม่ออก ขอแบบเทอร์โบก่อนแล้วกัน ค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไป นะครับผมเพราะว่า ไม่ต้องรีบเราเพิ่งนี้ไม่ต้องรีบ สวยงาม
赢得好恭喜恭喜
เออ
哎呀，厉害
จัดว่าแจม และคูณ10เข้าไปนิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆ
赢得好
และ คูณ10อีกรอบหนึ่งโอ้โหเฮ้ยไหลดีจัดไหลดีจัดไง เกมนี้ไหลดีจัดนะมังกรนะ ไหลดีแล้วก็ไหลดีแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปด้วยไงประเด็นนะ และมาครับผมหมุนฟรีครับผม ไปครับผม เราออกไวด้วยนะสวย คูณ15รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ 1,200 ไปต่อฮะ ยังไงฮะ แล้วคูณ10เข้าไปครับผม นิ่มๆครับผม1,800นิ่มๆเลยฮะ ไปฮะ ไม่ออก เบาว่ะเบาอยู่เบาอยู่ ขออนุญาตขยับเบ็ดเลยแล้วกัน แล้วคูณ10ด้วยและแตกเข้าไปที่10,000ครับ แล้วคูณ10ไงประเด็นอะ มาสวยแล้วมาดีมางามมาเฟี้ยวมา ไปครับผมเป็น500ไป 500มันจะสักไม่ค่อยดีว่ะขอ300ก่อนแล้วกันนะ ขอ300ก่อน300 5,000แล้วโอ้โหแล้วคูณ5 3 5 15ก็ 15,000 ดิครับโอ้โห รู้อะไรไม่เท่ารู้มือนะครับผมโอ้โหรู้อะไรไม่เท่ารู้มือ ชิบหายละหมุนฟรีไหม ไม่หมุนฟรีด้วย ชิบหายละ แล้วคูณ2 10,000โอเค ถือว่าค่อยๆมาค่อยๆไหลนะผม ขอแตกทีอีกดอกหนึ่งแบบงามๆหน่อยได้ปะมังกร โอ้โห5 2,500 5,000และเข้าไปที่ครับผม เข้าไปที่ 25,000นะครับผมโอ้โห ผมขอ bet 1,000เลยแล้วกัน bet 1,000เลยนะ มา แล้วมากระสุนนี้ไม่เคยพลาดแล้วคูณ2โอ้โหโคตรงาม งามกว่านี้ไม่มีที่ใดแล้วครับผมรู้อะไรไม่เท่ารู้อะไรครับผมรู้มือครับผมแล้วไปที่60,000แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ อยู่กันไปครับผม